สวัสดีครับ เชฟเกาะจากช่องคนกับข้าวครับ มื้อนี้ เรามีเมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องผมครับผม มื้อนี้ได้ ปลาค่อมาตัวหนึ่ง มาเบิ่งว่า เราสิมีเมนูหยังมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องผม มาติดตามกันได้เลยครับ เราได้ปลาค่อมาตัวหนึ่งเราก็ขอดเกล็ด ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย เรามาตัดหัวออก เรามาหั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นตอนครับผม หรือว่าหั่นเป็นแว่นก็ว่าแหละครับผม บ่หนาบ่บางจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเราสิ เฮ็ดเป็นเมนู ก้อยปลาค่อครับมื้อนี้ ลองมาเบิ่ง แล้วมาติดตามได้เลยครับ เรานำ ปลามา หมักกับเกลือครับ มาเอือบเกลือซะก่อน แล้วก็เราก็จะเอานำไปย่างไฟครับผม ถ้ามีเตาถ่านก็ย่างเตาถ่าน แต่ผม สะดวกที่จะใช้เตาแก๊ส ก็ย่างได้คือกันครับพี่น้อง ย่างให้มันสุก ให้มันเหลืองหอม สุกให้มันทั่วถึงกัน พอมันสุกแล้วมันจะได้หน้าตามาประมาณนี้ครับ เราก็เอามาพักไว้ให้เย็น ตักขึ้นพักให้เย็น นี่จะเป็นเครื่องลาบ นะครับ เป็นหอมลาบ จากนั้นเราเอาเนื้อปลามาแกะครับพี่น้อง เนื้อปลาที่เรา ย่างสุกว่างหั้นล่ะครับผม นำมาแกะ เอาก้าง ออก เอาก้างเอากระดูกมันออกนะครับพี่น้อง เพื่อเราสิ นำไปสับ สับให้ละเอียด ครับผม เราก็ เอามีดมาสับสับสับ เมนูตัวนี้ ก็จะเฮ็ดเหมือน ก้อยกะปอมครับ แต่ว่าตัวนี้เราใช้เป็นเนื้อปลาครับผม นี่คือเนื้อปลาที่เราสับแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราเอามาตำใส่ครกครับผม ใส่กับบักม่วง บักม่วงก็เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้ครับ เราก็ ฝานเป็นเส้น ซอยเป็นเส้น ตำรวมกัน ตำให้มันเข้ากัน มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เนื้อจะปุมาย้วยครับพี่น้อง เป็นขุย ฟูขึ้น จากนั้นเรามาปรุงรสครับ ด้วย พริกป่น ความเผ็ดก็ตามที่เรามักเลยครับ มักเผ็ดก็ ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่นิดเดียว ข้าวคั่วก็เช่นกันครับผม ตามด้วยผงนัวแม่ยายชูประมาณครึ่งช้อนชา ปลาร้านัวเราขาดบ่ได้ครับพี่น้อง สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็คนส่วนผสมทั้งเบิดให้เข้ากัน พอคนความผสมทั้งเบิดให้เข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่พริกที่เราหั่นไว้ ใส่หอมรวมครับ ต้นหอม มีหอมเปรย์ หอมป้อม มีใบมะกรูดซอยครับ เราก็คนเข้ากันอีกเทื่อหนึ่ง จากนั้นเรามาใส่ผักสะระแหน่ครับ ผักเสริมนะครับ บ้านผมจะเอิ้นผักเสริม เราก็มาคนให้มันเข้ากัน มันจะได้หน้าตาแบบนี้ครับผม ตอนนี้ก้อยปลาค่อใหญ่ก็พร้อมสิเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องครับ เราก็มาจัดใส่จาน ผักเราก็แล้วแต่เรามักครับผม ผักแกล้มจะมีมะเขือ ผักข้าวตอง พริกลูกโดด มีกระเทียม มีใบหูเสือ ผักแพรว ลองเอาข้าวเหนียวมาคุ้ย เอาข้าวเจ้ามาตักใส่ มากินนำกันเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ สำหรับท้ายคลิปนี้แล้ว ก็ขอขอบคุณที่รับชมช่องคนกับข้าวของเชฟเกาะ ฝากกดไลก์กดแชร์ ติดตาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ